อ๋อ ทั้งหมดมีสามตัวนะคะ มีนกกระยางหนึ่ง ตายายเขียวหนึ่ง ตายายแดงหนึ่งใช่ไหมคะพี่แพรว
ไอตัวที่มันเกาะเกาะแบบนี้มีอีกไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่แพรวน้องพราวมาทำอะไรคะ
มาซื้อ
มาซื้อต้นไม้ไปปลูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รู้หรือยังว่าจะซื้อต้นอะไรคะ
ต้น
ยังไม่รู้ใช่ไหมคะ งั้นไปดูต้นไม้กันดีกว่า
ต้นเข็มค่ะ
อุ้ยไม่ใช่ต้นเข็มบ้านเราตายแล้ว เราจะมาเปลี่ยนต้นใหม่ค่ะ
ต้นต้น มะลิ
มะลิเหรอ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าต้นอะไร โอเคไปเลย
ปิ้ว
เออปิ้ว ไปดูดิ มีต้นอะไรทางนี้ เข้ามาทางนี้
ต้นอะไรมั่ง
นี่ต้นอะไรเอ่ย สีแดงเลย
ต้นดอก
อันนี้เรียกว่าต้นอะไรเอ่ย ต้นคริสต์มาสหรือเปล่า
ไม่ใช่
นี่มีตู้โทรศัพท์ด้วยนะคะ
เพราะว่ามีใบ
นี่เลยเข้ามาข้างในเลยค่ะ ต้นไม้เยอะมาก จะเอาต้นอะไรคะลูก เดินไปดูทางนู้นป่ะ ต้นที่เราจะเอาอยู่ทางนู้นเปล่า พี่แพรวมาดูแล้ว อ่ะ น้องเดินไปเลย ค่อยๆเดินนะคะ
อันนี้เราเคยซื้อไปแล้วใช่ไหม
ต้นนี้เราเคยซื้อไปแล้วนะคะ แล้วก็ไม่รอดค่ะ ตายค่ะ ไปเลยค่ะลูก
เยลลี่
โห นี่ต้นอะไรสวยจังเลย
ดอกดอกเยลลี่แม่ค่ะมีน้ำตกตรงนั้นด้วยนะคะ
ใช่กุหลาบหินหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นตรงนี้มีพลาสติกด้วยค่ะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะตรงนี้มันใสๆมากเลยค่ะแม่ค่ะมีน้ำตกด้วยค่ะ
ป่ะไปดูน้ำตกค่ะ
ค่ะมีน้ำตกด้วยค่ะ
มีน้ำตกด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะไหลไหลลงมาจากตรงนี้ค่ะ
โห น้ำตกสวยจังเลย
ไหลลงมาจากตรงนี้มันมัน
โอ้ดูต้นส้มดิ
โห ต้นส้มใหญ่มากเลยค่ะ ส้มจี๊ดใช่ไหมอันนี้ ต้นใหญ่มาก
เล็กๆก็ไม่รอด
ใช่ค่ะดอกเล็กๆหนึ่งค่ะ
เหรอคะ
ดอกเล็กๆนิดหนึ่งค่ะดอกใหญ่ๆนิดหนึ่งมันเหมือนดอกน้ำตาลเลยนะคะค่ะสีม่วงค่ะก็คืออันขวดอะไร
ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ใบมะกรูดนะคะลูก ไม่ใช่ค่ะ
ใบที่เป็นคือใบอะไรมะพร้าวดอกดอกนี้คือคือดอกอะไรก็ไม่รู้ดอกดอกเหลืองอะค่ะ
อันนี้ดอกดาวเรืองค่ะ
ดอกดาวเรือง
สีอะไรคะ สีอะไรคะ
สี
สีเหลืองค่ะ
เหลืองนะคะอันนี้ดอกอะไรคะ
อยากไหมล่ะคะสาวน้อยดอกกล้วยเตียนค่ะ
อันนี้ ดอก
<laughs> ดอกโป๊ยเซียนค่ะ
อะไรอะดอกอะไรอะนะคะ มีหลายสีมากเลยค่ะ
ตรงนี้ทำไมนะคะ
มีหลายสีมากเลยค่ะ
มีหลายสีมากเลยเหรอคะ
ต้นไม้เต็มมากเลยค่ะดูสิคะตรงนี้เต็มมาก
อะไรเต็มคะ
ไปดูในนี้กันเถอะค่ะ
ในนั้นมีอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะมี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 ดอกอะไรใบไม้มีใบไม้ค่ะเลยค่ะ
โอเคค่ะ ไปดูค่ะ
ป้า อันนี้กระดิ่งเหมือนบ้านเราเลยอ่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นกระดิ่งแบบบ้านเราเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะซื้อไปแล้วไม่ซื้อแล้วนะคะ
ไปเลยค่ะ
ไปดูต้นไม้ที่เราจะเอาสิคะ มีไหมคะ
นี่ค่ะมีมีมีต้นนี้ด้วยนะคะ
ต้นอะไรคะ
มีต้นไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่ใส่ น้ำนะคะไปต่อค่ะ
ไปต่ออะไรคะ
ไปต่อว่าตรงนี้ค่ะนี่นะคะมันก็จะมีตังแล้วก็เด็กก็ได้ค่ะตอนนี้ก็จะมีสองสองช้าง
ตัวอะไรคะนี่ อันนี้ตัวอะไรคะ
ช้างค่ะ
ช้างค่ะ
แม่แม่ตรงนี้เป็นแบบบอกไม่
ป๊าป๊าจะซื้ออันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
นี่ตัวอะไรคะเนี่ย
มีแพนด้ากับกับ
นี่ป้าเอานี้
กับลิงค่ะไม่
ตาคุณยาย
ไม่
ป้าจะเอาคุณตาคุณยายไปนั่งตรงขอบขอบ
เนี่ยเหรอคะที่ป๊าจะซื้อคุณตาคุณยาย
ได้ค่ะเหมือนเหมือนที่บ้านเราเลยค่ะ
อันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะได้เหมือนเหมือน
คนขายไปไหนเอ่ย
คนขายที่ไหนเอ่ย
ขายอยู่ไหนไม่รู้
มันมีสามตัวนะคะ มีนกกระยางหนึ่ง ตายายเขียวหนึ่ง ตายายแดงหนึ่งใช่ไหมคะพี่แพรว
ไอตัวที่มันเกาะเกาะแบบนี้มีอีกไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อชอบแบบนี้
ได้ต้นอะไรคะป๊าป๊า
ต้นอะไรครับพี่
พุทธสุภโชคอ่ะ
พุทธสุข
พุทธสุภโชคค่ะ เดินไปเดินมาได้ต้นนี้นะคะ
อ้าว
โอเค แล้วป๊าเอาดินเท่าไหร่คะ
เอาดินหกถุง
เอาดินหกถุงค่ะ
เอาไปปลูกอะไรคะ
ผงนี่แหละค่ะ
อ๋อปลูกนี่เอาดิน
ได้เนาะ
ค่ะพี่เอาค่ะแม่
ร่วนไป
อันนี้พวงเท่าไหร่คะ
หกสิบบาทครับอย่างหนา
โอเคเอาสีอะไรคะเอาสีนี้ไหม
ใช่ใช่อันนั้นอันนั้นอันนั้นช้อนอันนั้นส้ม
อ๋ออันนั้นซ่อมโอเค
แต่ถ้าไอ้สีส้มอย่าไปใช้มันหักหมด
โอเค
เอาคนละกี่อันคะ
วาง
คนละอันก็พอ
เอาคนละอันนะคะ
โอเค
ต้นไหนคะพี่แพรวที่เราจะเอาต้นไม้มาเปลี่ยนกัน
ต้นเข็มนะ
ต้นนี้ใช่ไหมคะ
ต้น
ต้นนี้ค่ะ ใช่ไหมคะ ต้นไหนชี้ดิ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ตายแล้วยังคะ
ตายแล้วค่ะตายแล้วค่ะ
ตายไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะปลูกต้นนี้กันนะคะ
ใช่ค่ะ
ไปเปลี่ยนนี่เลย ได้ดินได้ต้นไม้มานะคะ ตุ๊กตาเยอะกว่าต้นไม้นะคะทุกคน
ดินก็เยอะนะคะ
ดินเยอะมาก ตุ๊กตาก็เยอะนะ นี่ ตุ๊กตาถุงเบ้อเร่อเลย
ถุงละ
โอ้โหดูช่วยแบกแล้วโอ้โอ้
โอ้โห พี่ยกไม่ไหวแล้วค่ะ
พี่กับน้อง
พี่แพรวทำอะไรคะ
ขุดดินค่ะ
ตักดินเหรอคะ
ใช่ค่ะ
น้องเร็ว
อ๋อ
ตักดินถุงเลยค่ะ
ตักดินจะปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเยอะแทะไปหมดเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ดินน้ำมันค่ะดินน้ำมันค่ะเป็นดินน้ำมันค่ะ
ไม่ใช่ดินน้ำมันนะคะ ดินค่ะ ดินที่จะปลูกค่ะดินที่จะปลูกต้นไม้ค่ะ
ดินถ้าเป็น เป็นเป็นก้อนๆค่ะ
ใส่ดินไปก่อนใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะยกต้นไม้ใส่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใส่ดินให้หมดเลยนะ
โอเคค่ะ
แข็งมากๆเลยนะคะ
ค่อยๆตักนะคะ
ทุกคนค่ะระวังเลอะนะทุกคนค่ะทุกคนค่ะไหมนี่อันอันนี้เป็นที่ตักนะคะเออนี่นะคะหลายแบบนะคะมีหลายแบบ
ตักใหญ่ๆหน่อยค่ะแบบนั้นแหละค่ะ พี่แพรวได้เลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ
แล้วก็ยำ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 แล้วก็ตีนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ
โอเคค่ะ
ใส่แล้วนะคะใช่ค่ะ
ใส่อะไรคะ
ใส่
ใส่ต้นไม้ไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ยังแกะอันนี้อยู่นะคะ
อ่าแกะถุงอ่ะ
เอาช่วยป๊าแกะเร็วค่ะ
เร็วค่ะพี่
ทำอะไรค่ะแกะอะไร
แกะช่วยแกะถุงออกเลยค่ะ
เอา
เออ
แม่โอ้ยพี่ขอช้อนหน่อยขอช้อนหน่อยได้ได้
อ่าเอาเอาเอาดินใส่ข้างๆต้นไม้เลยเร็ว
เยอะๆเลยค่ะพี่ ตักเยอะๆเลยค่ะ
ตรงไหนอะคะ
ตักเข้าไปตรงที่ไม่ตรงที่ว่างๆอะค่ะตรงเนี้ยค่ะ
แกะไปถุงนึงแล้วนะคะก็ก็ขาดแล้วนะคะเริ่มจากล่างเดี๋ยว
เสร็จแล้วยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่แพรวน้องพราวด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย